สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องกินแซบหม่องนัวสาวบุรีรัมย์จ้า ค่ะมื้อนี้กสิพามากิน ตำซั่วนะคะตำซั่ว <laughs> ตำซั่วทะเลเนาะตำซั่วนะคะเนาะ โอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อมื้อนี้ เห็นเนาะค่ะ ขนมจีน ข้าวปุ้นซาว ตำซั่วเนาะค่ะ ไปแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ หนวดหมึก แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บนำกันเด้อ แซ่บอีหลีค่ะ หมึกนะคะ ไปกินข้าวปุ้น กินมือค่ะ ต้องสิแซ่บ ผักชีลาว มามื้อนี้ค่ะ มา ยาย กินซั่ว ตำซั่ว
ไม่ยัง เพื่อนเขากินหมูกระทะอยู่เพื่อน
เตี้ยอันนี้กินตำซั่ว
เออ เขาอีเบลเขามา
หนูเร็วมากแต่
กินหมูกระทะกัน
จ้า ตำซั่วตำซั่ว ตำซั่วทะเล แซ่บนัวน้ำปลาร้า <laughs> ยาย มันหันย้ายข้างบ้านเนาะค่ะ ยาไก่ ลูกหลานเพิ่นมา กุ้งเนาะค่ะเนาะ กุ้งสดๆเลย มาค่ะแซ่บแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ในช่อง กินแซบหม่องนัวสาวบุรีรัมย์ค่ะ ผักบุ้ง เนาะแซ่บเลยค่ะ มันก็กรอบกรอบ กินกับผักอีตู่นะคะเข้ากัน หรือว่าใบแมงลัก ผักอีตู่หรือใบแมงลัก <laughs> คนลาวเพิ่นเอิ้นผักอีตู่ คนอีสานเอิ้นผักอีตู่ มาค่ะ กินกับข้าวปุ้นมันก็แซ่บแล้วเนาะ หนวดหมึก คุยเข้าไป <laughs> คุยเข้าไปนะคะ หอม แซ่บเนาะ แบบนี้ แซ่บคัก ผักหยกกันเด้อค่ะ เผ็ดครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเนาะ สำหรับในช่องกินแซบหม่องนัวสาวบุรีรัมย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย